พิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ C-ChEPS รุ่นที่ สิบสอง และเปิดตัวผู้เรียน C-ChEPS รุ่นที่ สิบสาม ตามที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ร่วมกับธุรกิจเคมีภัณฑ์ เครือซีเมนต์ไทย ได้ดำเนินโครงการ Constructionalism Chemical Engineering Practice School หรือเรียกย่อๆว่าโครงการ C-ChEPS ต่อเนื่องมาเป็นรุ่นที่ สิบสอง ซึ่งในวันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จึงได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ณ บริษัท ระยองโอเลฟิน จำกัด ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมือง จังหวัดระยอง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์บัณฑิต ทิพากร รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาการศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และคุณชลณัฐ ยานาลนพ กรรมการผู้จัดการใหญ่ของ SCG Chemical เป็นประธาน กล่าวให้แง่คิดและมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จโครงการ C-ChEPS รุ่นที่ สิบสอง พร้อมกันนี้ได้มีการเปิดตัวผู้เรียนใหม่ที่จะเข้าเรียนโครงการ C-ChEPS รุ่นที่ สิบสาม และร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างรุ่นพี่กลุ่มซีล่า ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่จบโครงการไปแล้ว และคุณพารณ อิสระเสนา ณ อยุธยา ผู้อำนวยการโรงเรียนดรุณสิกขาลัย มจธ กล่าวให้โอวาท โครงการ C-ChEPS เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาทรัพยากรบุคคลของธุรกิจเคมีภัณฑ์เครือซีเมนต์ไทย ด้านการพัฒนาอาชีพของพนักงาน โดยร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ที่มุ่งให้ความรู้แก่พนักงานด้านพื้นฐานอาชีพ และความรู้เกี่ยวกับวิศวกรรมเคมี โดยใช้หลักการเรียนรู้แบบ Constructionalism ซึ่งเป็นทฤษฎีการเรียนรู้ที่มีผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยเน้นที่การเรียนรู้ด้วยตนเองและนำความรู้มาใช้งานได้จริง งานประชาสัมพันธ์ มจธ รายงาน